ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะแล้วก็มาพบกับช่อง
อ้ายเขาตายอะไรอ่ะ
เย็นนาเระ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฆ่ายากูซ่านะคะ เราชาเราฆ่ายากูซ่าสีดำไปแล้วนะคะ เหลือสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปฆ่ากัน ขอน้องมาด้วย
น้องวิ่งหนี เฮ้ยน้องใหญ่น้องฆ่าคนเดียวสิน้อง
เดี๋ยวเราขอไป
น้องใจนะ
ทำไมถึงจะได้มีน้องสีสีน้องน้องผู้ชายอะ
ก็เอาอีกอันนึงใน นี่ไง อ่ะอีกอันนึงอ่ะ นั่นแหละอ้าวลูกกูตายได้ไงกูไม่ทำอะไรพวกมึงเลย กูให้พวกน้องๆค่ะ กูต้องอัพพลังก่อนนี่อ่ะ
เฮ้ย
ต้องอัพพลัง
แกดูดิ
เข้าไปอัพพลังก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมาอัพพลังก่อนนะ ต้องอัพพลังให้ได้เอาใครเสียจ้าไม่ใช่ตายได้ยากจ้า
เดี๋ยวขอว้าไปก่อนแป๊บเดียวนะคะ
เสร็จแล้วฉันอัพพลังเสร็จแล้วฉันไม่ต้องมาทำบุญนิดนึง ทำบุญ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยไปตรงนั้น เรามีคนดูแลเรารักษาเราแล้ว
เดี๋ยวเราขอบินไปก่อนนะคะทุกคน โอ้ยกดผิดค่ะ
ฉัน
เดี๋ยวเราไปฆ่ากันเลยนะคะ เราจะใช้เด็กน้องน้องน้องน้อยนะคะ ตรงนั้นนะคะ เราบินอยู่ตรงนั้น เลย
ซื้อไม่ได้แล้ว ว้าพลังกูเยอะเยอะแล้วไอ้เหี้ย ไปขาดตัวละครนึง หาอีกตัวละครนึงเลย มันจะได้ต่อสู้กันไปเลย มาคำทำอะไรนะ ทำเอง
เราขอไปช่วยกันนะ
มันจะต้องมาช่วยสิหาก็จะช่วยเนี่ย เราไปอัพพลังมา ไม่รู้กูจะเก่งกล้าเหมือนมึงก่อนนะ
เอาน้องสาวผู้หญิงมาด้วย
โอ้ยจะต้องเก่งได้ได้เว้ย
ขอว้าไปก่อนนะคะทุกคน
มาจะสู้กับกูใช่ไหม เจ๊บอกด้วยมันสู้กับกูไม่ค่อยไหวหรอกนะ พลังเยอะเยอะ โอ้ยแต่กูติดกับมันไม่เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ สู้กับมันไม่ได้เว้ยเก่งว่ะ น้องจัดการเลยน้องจัดการมาเลยน้องไม่ทำอะไรเลย มันคือมากมา
เอ้า พี่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมันเลย
เออจะไม่ได้ทำนะไม่แบบนี้แหละแล้วก็เป็นเหมือนกันเมื่อกี้เขาแบบจะ เฮ้ยมันเหรอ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 เฮ้ยเราไง มาดิ นินจาเต่าน้อย
ทุกคนคะเดี๋ยวเราขอเข้าใหม่นะคะ
นินจาเต่าน้อยสู้เลยนินจา
เฮ้ย เข้าเกมผิด เอ้ยบัก เดี๋ยวเราอันนี้ก็จะเป็นเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราขอ stop แค่นี้ก่อน